ดีครับ ตอนนี้ วันอาทิตย์สำหรับวันอาทิตย์ ขณะนี้เวลาก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆเราจะเดินไปดูของกินกันอยู่ ตอนนี้อยู่ที่บางแสน
ดู คนเยอะมากเลยบางแสนนี่ตอนนี้นี่เวลาทุ่มกว่าแล้ว คนอย่างเยอะจะบอกให้ว่าผมจะมุดรถติดเข้ามาได้ดูครับดู โอ้โห คนเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราจะไปหาดูของกินกัน สำหรับวันนี้ก็เจอกันวันอาทิตย์ ยังไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะเดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆ หาของกินไปเรื่อยๆก่อน เราไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ มาบางแสนทั้งทีเราต้องมาทีเด็ดเลย ใช่ไหม ไป ดูครับน้อยนี่ คนโคตรเยอะ รถก็โคตรติดโอ้โห เดี๋ยวเราไปเดินไปเรื่อยๆก่อน เนาะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ
โอ้ คน โอ้โห นี่ครับ ริมหาดบางแสน
ยังไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ ไปเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ Let's go เราก็ยังไม่เจอ ว่าจะ เจอของที่เราต้องการมาเจอ เราก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะเดินไปเรื่อยๆ ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเห็นไหมบรรยากาศรอบๆดู นี่คนเยอะๆนี่นะ คนเยอะมากจะบอกให้ แต่เราก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ ดูครับบางแสนนี่เห็นไหม โอ้โห เราก็ไปกันต่อเลย มาทั้งทีบางแสนเราต้องหาของกินให้ได้ <laughs> เพื่อพี่ป้านาอาผม ทำได้ทุกอย่าง อ่ะ เดินกันไปต่อ ชมไปเรื่อยๆ ดูดิคนก็ยังทยอยทยอยเข้ามา ของกินก็ยังเยอะ คนก็เยอะดูดิครับ โอ้คนเยอะมาก ตอนนี้แล้วรถเริ่มน้อยไม่ค่อยแออัดละ ช่วงนี้มันออกมาจากนี่นะ หลังหาดละ แต่แถวนี้บาร์เยอะมากบอกเลย ดูดิเห็นไหมครับนี่ บาร์เยอะมาก แต่คนก็ยัง ไม่เท่าไหร่นะพี่ป้านาอา คนยังน้อยอยู่ เราก็มาหาของกินเราก็ยังไม่เจออยู่ดี <laughs> แต่ผมจะไม่ละความพยายาม นะผมจะไม่ละความพยายามยังไงผมต้องทำให้ได้ เพื่อพี่น้อง ชาวแฟนเพจทั้งหลายยังไงผมก็จะสู้ สู้เพื่อพี่ป้านะอา <laughs> เห็นไหม อันนี้มันก็จางๆละ คนก็ยังเยอะอยู่นะยังเยอะอยู่พี่น้องยังเยอะ ของกินก็ยังเพียบอยู่เห็นไหมครับ นี่ ใครเจอกูแล้วมึง เราก็เจอแล้วของกินเวฟ
เวฟ
ระวัง
นี่ เรามาเจอแล้ว
เลยเอาพี่เอากี่ช็อตดี
ร้านหมึกช็อต นี่
นี่สุดยอดมาดิ
เห็นไหม สุดยอดเลยนี่
มาดิ
เห็นไหมครับนี่
มาดิน้ำจิ้มเด็ดๆเนี่ยโอ้โห
ว้าพ่อค้าใจดีด้วยเห็นป่ะ
มาเลยวันนี้คิด100 เดียวพอ
นะ
มา
ตัวละ100นี่สำหรับเห็นไหมนี่
เสือช็อตเขาเรียกเสือช็อตนะครับแถวนี้ พี่ลองกี่ช็อตดี
มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยไหมนี่
หมดแล้วหมดเลยนะพี่นะประมงกำลังออกว่าจะเข้าตี 3แล้วพี่รอบต่อูไป
นี่ ด
เอาอีกช็อตหนึ่งเอาไป
มา
ขออีกช็อตหนึ่งนะ
งานนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เอามา
นี่พ่อค้าบอกหวานเจี๊ยบนี่
ของเราดีจริง หวานเจี๊ยบสุดยอด
อีกตัวหนึ่ง
จัดไปมาเติมน้ำจิ้มหน่อยนึงแม่
อันนั้นตัวเท่าไหร่อะคะ
ตัว200ครับ
ไม่เป็นไร
ใช่ไหม
อันนั้นมันใหญ่ไป
ตอนนี้ใหญ่ไป
ใช่ครับ
ใหญ่ไปก็เนี่ยกำลังหวานกำลังหวาน
ดู มาได้นะครับร้าน
ครับพี่200ขอบคุณมากนะครับ
หมึกช็อตโคนโพครับ
ไป
หมดช็อปโพโท
ไง
คุยกับเขารู้เรื่องแล้วว่า
ดิ้นดิ้นเลยดิ้นดิ้นเลยเนี่ย
ไงหมึกช็อตเป็นยังไง ก็ไม่ลองคุยก็ไม่รู้เรื่อง
มาเด้อมาเด้อนี่
ตัวเล็กเอากี่ช็อตลูกเอากี่ช็อตลูก เอากี่ช็อต ไม่เอานะโอเค
กัดปาก หมดกัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดู
กัดไหมเที่ยวนี้ เลี้ยว
สุดยอด แจ๋ว โอ้น้องๆก็ยังมองอยู่ มาบางแสนอย่าลืมมาร้านเฮียเขา สุดยอด หมึกช็อตพลพลแจ๋ว เรามาจากหมึกช็อตเสร็จ แล้วก็มานี่ร้านเฟรนช์ฟรายนี่เห็นไหมของหวานตบท้ายนี่ เฟรนช์ฟรายราดชีสเห็นไหมครับ ดู แม่ค้าก็สวยสวยดู เฟรนช์ฟรายทอดมาใหม่ๆดูเลยครับดู เห็นนะ ดูแม่ค้าดิ อือหือ ฉ่ำๆเยิ้มๆเลยดูดิ ดูดิแม่ค้าก็สวยเลยเห็นปะ
ไม่เป็นไร
เยิ้มๆเลยดูดิ เอาละดูดู น่ากินเลยพี่น้องเอ้ยว่ะ ดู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 เอา ไม่มีอีกแล้วนี่คานี้มาเราก็ไปกันต่อเดินชมวิวไปเรื่อยๆดูดิ เห็นไหมณบางแสนนะตอนนี้นี่ ถึงคนเยอะก็สนุก โอเคแล้วพี่ป้าน้าอา เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบกันใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ